สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องเรียนหารือจากพี่กวีแล้วล่ะค่ะว่ามุมที่พี่กวีได้ยินข่าวที่เกิดขึ้นทั้งโลกแล้วก็หลายๆเรื่องพี่กวีอยากบอกอะไรในหัวข้อที่เราตั้งว่าล่าสุดการประชุมองค์กรนาโต้ที่จบไปจีนเองก็ออกมาพูดชัดเจนรัสเซียเองออกมาพูดชัดเจนในเรื่องของการอาจจะมีการรวมกลุ่มนาโต้สองในแถบเอเชียยังไงดีคะ
คืออย่างนี้ครับในในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยพลวัตในเวทีการเมืองระหว่างประเทศรวมทั้งในเวทีภูมิภาคนี่ก็รู้สึกเนี่ย มีความกระตือรือร้นมากนะครับผมอยากไปมุ่งที่การเมืองในภูมิภาคมากกว่านะครับอย่าลืมนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาประเทศฟิลิปปินส์นะครับเพื่อนรักเพื่อนเก่าของประเทศไทยมีประธานาธิบดีใหม่นะครับคือเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์นะครับหรือที่มีชื่อเล่นว่าบองบองนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่รื้อฟื้นความสัมพันธ์ไทยกับฟิลิปปินส์นะครับ เชื่อไหมในตลอดเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมาความสัมพันธ์ฟิลิปปินส์นี่นะครับ ไม่มีใครให้ความสนใจเลย ซึ่งน่าเสียดายมาก คุณศิริวัลทราบไหมเป็นเพราะอะไร นี่คือปัญหา เป็นเพราะว่าความสัมพันธ์ไทยฟิลิปปินส์ไม่มีปัญหาก็เลยไม่มีใครให้ความสนใจ ตอนนี้ การที่ประธานาธิบดีบองบองนะครับได้ สาบานตัวเองเข้ารับตำแหน่ง ท่านรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีต่างประเทศท่านดอนได้มีโอกาสนะครับเป็น อาเซียนชาติแรก นะครับในวันพฤหัสที่แล้วได้พบกับ ท่านบองบองนะครับเป็นการส่วนตัวตอนแรกเห็นบอกว่า เจอกันแค่สิบห้านาที ทำไปทำมาพูดคุยกันติดอกติดใจ ยาวนานถึงสามสิบห้านาที ก็ตกลงกันว่า เราทั้งสองประเทศเนี่ยเป็นเพื่อนรักเก่าเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง ฟื้นฟูหรือฟื้นความสัมพันธ์เก่าๆนะครับมีการพูดถึง การไปเยือนนะครับเป็นทางการ ของ ในหลวงนะครับ รัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็ที่ประเทศฟิลิปปินส์รวมทั้ง การที่ประธานาธิบดีมาโกสมาเยือนประเทศไทยนะครับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ได้รับ ปริญญาดุษฎีบัณฑิตไปด้วยความสัมพันธ์เก่าๆนี่สำคัญมากคุณสิริวัลแล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ย เชื่อไม่เชื่อก็ตามนะครับ เป็นคู่หูเป็นเพื่อนร่วมตายกันจริงๆมีการพูดเล่นกันนะฮะในวงการทูตแล้วก็ในตะวันออกกลางเขาบอกว่าคนไทยกับฟิลิปปินส์เนี่ยดูไม่ออกจนกระทั่งอ้าปากพูดคำแรก
ค่ะ
นะครับเพราะหนึ่ง
หน้าตาคล้ายกัน
สบายสบาย ไม่ใช่หน้าตาคล้ายกันอย่างเดียวนิสัยใจคอสบายสบายชอบปาร์ตี้นั่งทำงานเสร็จนะครับโดยเฉพาะยิ่งกลุ่มที่ไปทำงานตะวันออกกลางเนี่ยนะเสร็จแล้วพอ
ค่ะ
ทำงานตอนเย็นเสร็จแล้วก็นั่งกงเหล้ากันนั่งพูดคุยกันเนี่ยนะครับเหมือนกับว่าเป็นฝาแฝดนะครับที่ถูกพรากคนหนึ่งถูกพรากไปอยู่ฟิลิปปินส์พูดภาษาอังกฤษนะครับอีกคนหนึ่งพรากมาอยู่ประเทศไทยพูดภาษาไทยนี่คือความใกล้ชิดทั้งสองประเทศนะครับ คุณสิริวัล ส่งทหารเข้าร่วมรบสงครามเกาหลีนะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม นะครับทหารไทยเสียชีวิต หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ คนส่วนของฟิลิปปินส์เนี่ยหนึ่งร้อยสิบหก คนผมดีใจครับว่า เอ่อตอนนี้ไทยฟิลิปปินส์นะครับ จะมีการฟื้นฟูจะมีการพบกันแล้วนะครับคณะการร่วมนะครับของความร่วมมือระหว่างสองประเทศ ผมเนี่ยไปสืบทราบมาว่าเก้าปีที่ผ่านมาไม่เคยเจอกันเลยเป็นคณะกรรมการอะไรก็ไม่รู้แต่ฟิลิปปินส์นะครับอพอพูดถึงฟิลิปปินส์เนี่ยคนไทยก็จะยิ้มยิ้ม ตอนเด็กๆเนี่ยผมโตขึ้นมาเนี่ยคนก็จะพูดถึงฟิลิปปินส์บอกว่าถ้าอยากจะกินมายองเนส รู้จักใช่ไหมฮะมายองเนสหรือเมเนสอะครีมไข่สีขาวๆที่เอาเรามาจิ้มกับเฟรนช์ฟรายนะครับหรือมากินกับแซนด์วิชเนี่ย รู้ไหมมาจากฟิลิปปินส์ทั้งนั้นนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ฟิลิปปินส์เนี่ยจะเป็นแหล่งอ่าเป็นแหล่งของเอ่ออาหารอเมริกันไม่ว่าจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ไม่ว่าจะเป็นมายองเนสซึ่งประเทศไทยเรียกนะครับ นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เอ่อเราได้จากฟิลิปปินส์ตอนนี้ไม่ได้แล้วฟิลิปปินส์มีข่าวดีครับสำหรับชาวนาไทย เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
บองบองบอกกับทางท่านรัฐมนตรีดอนว่า อยากซื้อข้าวไทยเพิ่ม อยากได้ข้าวไทยเพราะว่าการขาดแคลนเป็นข่าวดีครับและอาทิตย์นี้เนี่ยนะครับ
ว้าว ค่ะ ค่ะ
ลุงตู่เนี่ยจะต้องตัดสินใจว่า จะซื้อขายข้าวอย่างไร ให้กับฟิลิปปินส์เพราะว่าในอดีตนะครับฟิลิปปินส์ก็ซื้อข้าวไทยอยู่แต่ มีสองลักษณะคือรัฐบาลต่อรัฐบาลแล้วก็เปลี่ยนเป็นให้
ค่ะ
บริษัทเอกชนเข้ามานะครับเพื่อที่จะได้ มีการแข่งขันกันเรื่องราคาตอนนี้
ค่ะ
ทางบองบองบอกว่าเรื่องวิกฤตอาหารเนี่ยนะประเทศไทยต้องช่วยคืออย่างนี้น่าสนใจมากคุณสิริวัลสำหรับคนที่ติดตามข่าว
ค่ะ
ความร่วมมือในภูมิภาคในอาเซียนเนี่ยจะเห็นว่าฟิลิปปินส์เนี่ยจะเป็นตัวที่เรียกว่าตัวแปลกประหลาดที่สุดคือหนึ่ง
ค่ะ
เป็นประเทศที่มีความเป็นเรียกว่าเมืองนอกอะนะมากที่สุดก็คือพูดภาษาอังกฤษภาษาสเปนอยู่ในอาณานิคมเต็มไปหมดนะครับแล้วก็มักจะทำอะไรแปลกๆไม่ค่อยเข้ามาร่วม สมาคมของอาเซียนอย่างเต็มที่ ตอนนี้เนี่ยมีประเด็นใหม่ครับคุณสิริวัลก็คือว่าบองบองบอกว่าเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะ มองเข้ามาผืนแผ่นดินใหญ่ของเอเชียอาคเนย์มากขึ้น แล้วก็เพิ่มความร่วมมือโอ้โหนี่เป็น
ค่ะ
เป็นความรู้สึกที่ดีมากเพราะว่ามันจะทำให้ความสามัคคีของอาเซียนเนี่ยเหนียวแน่น เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาฝรั่งมักจะตีประเด็นว่าอาเซียนไม่มีทางหรอกที่จะมีความสามัคคีเพราะว่ามันถูกแบ่งแยกระหว่าง
ค่ะ
สมาชิกที่อยู่บนผืนแผ่นดินใหญ่ที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า Continental Southeast Asia กับคนที่อยู่ ประเทศที่อยู่ในมหาสมุทรอย่างเช่นอินโดนีเซีย อย่างเช่นบรูไนอย่างเช่นฟิลิปปินส์ที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
Archipelago หรือ Maritime Southeast Asia ตอนนี้ผมดีใจมากที่ว่า ท่านดอนเนี่ยได้พูดคุยกับบองบองแล้วบอกว่าเออเราจะมามองนะแล้วช่วยเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องอาหารนะครับ คงจำกันได้นะครับ ฟิลิปปินส์เนี่ย ช่วยเหลือประเทศไทยเยอะมากตอนนี้เนี่ยฟิลิปปินส์เนี่ยมี คนทำงานในประเทศไทยประมาณ สามหมื่น กว่าคนเป็นคนสอนภาษาอังกฤษ ร้องเพลงนะครับ อยู่วงดนตรีตามโรงแรมต่างๆแล้วก็เป็นพยาบาลตาม โรงพยาบาลชั้นนำของไทยนะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังผมเชื่อได้เลยว่ารายการนี้เป็นรายการแรกที่พูดถึงความสัมพันธ์ไทยฟิลิปปินส์ในรอบ
ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้น เราจะต้องไม่ลืมเพื่อนเก่านะครับแล้วก็
ค่ะ
ในวันนี้กับในช่วงสิบวันข้างหน้า จะมีเพื่อนเก่าสองเพื่อนเก่ายักษ์ใหญ่มาหาก็คือประเทศจีน
ค่ะ
รัฐมนตรีต่างประเทศหวังยี่มาเมืองไทยแล้วเมื่อวานก็จะอยู่ต่ออีกหนึ่งวันนะครับ ก่อนที่จะเดินทางไปประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศ จี ยี่สิบ ที่สำคัญพอๆกันก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเกนก็จะมาเยือนในวันที่เก้าถึงสิบเอ็ดสำคัญมากนะครับ
ค่ะ
บางคนเนี่ย ไม่เคยตั้งประเด็นว่าเอ๊ะมีรัฐมนตรีต่างประเทศทั้งสอง อภิมหาอำนาจเนี่ยมาเยือนกันในเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยเออมันเป็นมันเป็น
นั่นนะสิ
สัญลักษณ์บ่งบอกอะไร นะครับ
ค่ะ
มันบ่งบอกอย่างเดียวว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ในตำแหน่งยุทธศาสตร์ที่ ประเทศต่างๆเนี่ยต้องเข้ามาหาต้องเข้ามาจีบ
อ่า
เราจะต้องวางตัวให้ดีแล้วตอนนี้
ค่ะ
การวางตัวของไทยเนี่ยอยู่ในฐานะที่ดีเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังตอนนี้เราต้องเตรียมตัวอย่างดีนะครับที่จะรับมือ เอเปกใกล้เข้ามาแล้วเหลือเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าวันเท่านั้นเองนะครับก็ต้องเตรียมตัวต้อนรับผู้นำจาก ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจนะครับยิ่งใหญ่มากมีทั้งจีนมีทั้งสหรัฐเราจะต้อง ช่วยกันนะครับเพราะว่าคนไทยทั้งหลายก็จะเป็นเจ้าภาพนะครับเดี๋ยวผมจะ มามุ่งประเด็นของ ความสัมพันธ์ไทยจีนซึ่ง สองวันที่แล้วครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีนะครับอย่าลืมแล้วก็ยังครบรอบ สิบ ปีของการเป็นยุทธศาสตร์ระหว่างไทยกับจีนนะครับ นี่คือ ความสำคัญของการมาเยือนของรัฐมนตรีหวังยี่ซึ่งไม่ได้มาเยือนมาเป็นเวลา สองปีแล้วนะครับที่เป็นทางการนะครับคุณศิริวัลครับ
ตรงนี้น่าสนใจจริงๆค่ะ เพราะว่าถ้าจำกันได้ตั้งแต่ต้นปีที่เรามีรายการฟ้าใสบายสิริวัลที่ตรงนี้กับพี่กวีจงกิจถาวรผู้สื่อข่าวอาวุโสที่ให้มุมความรู้ในมิติที่บางทีเราลืมเราพลาดไปเรามองไม่เห็น เป็นอย่างที่พี่กวีพูดตอนต้นปีเลยว่าความสำคัญของรัฐมนตรีต่างประเทศถูกหยิบมาทำงานมากขึ้น ความสำคัญของสหประชาชาติถูกหยิบทุกพูดถึงกันมากขึ้น เห็นชัดเจนกรณียูเครนรัสเซียมีกฎบัตรสหประชาชาติมีการเรียกร้องในที่ประชุมสหประชาชาติจากประเทศต่างๆพูดคุยกันเรื่องนี้องค์กรระหว่างประเทศมีการปรับท่าทีภูมิรัฐศาสตร์ของโลกมีการรวมกลุ่มใหม่โควิดกำลังจะจบคิดว่าจบแล้วแต่ก็เปล่าเลยตอนนี้เริ่มมีข่าวว่าโควิดสายพันธุ์บางสายพันธุ์กลับมาขยายตัวติดมากขึ้นโดยเฉพาะ บี เอ สอง ที่เขาเรียกว่าที่อินเดียนั้นก็มีอัตราการระบาดมากขึ้นประเทศไทยเราหลังจากประกาศว่าจะไม่ต้องใส่หน้ากากมาสิบกว่าวันเนี่ยเขาบอกอัตราการติดเชื้อโควิดก็เพิ่ม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างยังไม่มีความแน่นอนแต่ถ้าผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องแล้วก็ได้เจริญสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศแล้วนำเรื่องดีๆกลับมาเมื่อสักครู่พี่บีพี่กวีบอกถึงว่าเราได้กลับไปพูดคุยกับมิตรเก่าอย่างฟิลิปปินส์ในวันที่ประธานาธิบดีสหรัฐก็ไปเยือนซาอุดิอาระเบียจะเจรจาเรื่องอะไรคงคาดเดากันได้ไม่ยากเรื่องของน้ำมันแน่นอนในขณะที่อีกมุมหนึ่ง พอพี่กวีพูดอย่างนี้ก็เลยอดนึกไม่ได้ค่ะปุ้มเลยนึกถึงข่าวนี้ว่านิเกอิเขาก็ลงข่าวว่า เออเยนเล่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็เตรียมจะไปเยือนเกาหลีใต้คุยเรื่องเงินเฟ้อ ดูเหมือนว่ามหาอำนาจขยับตัวในทุกมิติจริงๆแต่ที่น่าสนใจกว่านั้นกลับมาขีดเส้นใต้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนหวังอี้มาไทยและบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐซึ่งเคยมาเยือนทีแล้วแล้วกลับมาไม่ถึงกลับไปตอนมาเลเซียวันนี้กำลังจะมาถึงแล้วพี่กวีอยากบอกอะไรพวกเราเชิญค่ะ
คือนี่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนกับสหรัฐเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่สำคัญมากแล้วก็ประเทศไทยเนี่ย พยายามแล้วจะต้องพยายามต่อไปทุกวันที่จะต้องรักษาดุลยอำนาจระหว่างสองอภิมหาอำนาจนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องเลือกข้างเลยนะครับแล้วก็ความเป็นกลางของเราเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยโดดเด่นนะครับตอนนี้ลองดูสิครับว่า สิงคโปร์ซึ่งเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่ตัดสินใจเลือกข้างไปอยู่สหรัฐอเมริกานะครับจะเห็นว่า บทบาทของสิงคโปร์ตอนนี้ เงียบไปหน่อยแล้วไม่กล้าที่จะออกตัวมากเพราะว่าผลกระทบกระเทือนรุนแรงมากในขณะที่ประเทศไทยนะครับมีฐานะที่ดีกว่าตอนนี้เราก็รอการส่งออกเรื่องอาหารไปยังทั่วโลกนะครับเพราะว่าเราเป็น แหล่งอาหารอันนั้นคือความสำคัญแล้วก็ประเทศจีนมาประเทศไทยก็มาพูดถึงว่าเราจะร่วมมือกันทำอะไรต่อไปนะครับฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากอย่าลืมนะครับว่าการลงทุนการค้าขายกับจีนเนี่ยมันยังเป็นปัจจัยที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยนะครับแล้วก็โชคดีนะครับ เศรษฐกิจไทยเนี่ยเนื่องจากภาคเอกชนของไทยมีความเชี่ยวชาญฉลาดเฉลียวในการทำธุรกิจมีเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันหรือมีความยืดหยุ่นที่ภาษาอังกฤษเนี่ยที่ทุกคนชอบใช้จนไม่รู้ว่าจะแปลเป็นคำอะไรดี resilience นี่นะครับดีมากฉะนั้นผมไม่ค่อยเป็นห่วงและผมคิดว่าเราเนี่ยเอาตัวรอดนะครับแต่เราจะต้องไปมองไปข้างหน้าว่าเราจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับ สามารถปฏิรูปทันสมัยเข้ากับสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงพร้อมกับความเจริญของเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลอย่างไรอันนั้นสำคัญกว่านะครับอยู่รอดวันต่อวันเนี่ยไม่มีปัญหาแต่อยู่รอดให้มันสวยมีสง่าท่าทีที่ดีแล้วก็เท่นะครับนั่นต้องมีการปฏิรูปแล้วก็ต้องมีการ ร่วมมือกันมากกว่านี้นะครับส่วนเรื่องสหรัฐอเมริกานี่น่าสนใจนะครับช่วงหลังเนี่ยจะมีข่าวเกี่ยวกับว่าสหรัฐจะขายอาวุธยุทโธปกรณ์เรื่องเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ซึ่งทันสมัยที่สุดให้กับประเทศไทยนะครับแล้วก็ฝ่ายไทยเองก็ต้องการนะครับจะเห็นว่าประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นพันธมิตรกับสหรัฐเนี่ยแล้วก็ยังเป็น พันธมิตรที่มีลักษณะพิเศษคือ Major Non-NATO Ally ก็คือ เป็นประเทศที่ ไม่ได้เป็นสมาชิก นาโต้นะครับและก็มีสิทธิพิเศษในการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์จากสหรัฐแต่ที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยก็ไม่ได้ ซื้ออะไรมากมายนะครับจากสหรัฐอเมริกาเพราะว่าการเมืองภายในของไทยนั่นเองตอนนี้รู้สึกว่าท่าทีของสหรัฐเปลี่ยนแปลงมากแล้วก็ตอบรับดีนะครับที่ทางกองทัพไทยต้องการที่จะซื้อ เครื่องบินนะครับ เอฟ สามสิบห้า แล้วดูเหมือนว่าทางสหรัฐพร้อมที่จะให้ราคาพิเศษนะครับ ราคาพิเศษนี่ก็คืออาจจะต้องลดแหลกนะครับแต่ไม่แจกแถมนะครับลดอย่างเดียวเพราะว่าราคาเครื่องเครื่องบินนะครับของสหรัฐเนี่ยแพงมากแต่การที่สหรัฐเนี่ยพร้อมที่จะตอบสนองประเทศไทยนี่เป็นนิมิตหมายใหม่เลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยสหรัฐไม่ง้อ ไม่ง้อประเทศไทยเพราะว่าใครๆก็อยาก จะได้อาวุธของสหรัฐนะครับได้คนซื้อจากยกตัวอย่างซาอุดิอาระเบียเนี่ยเจ้าเดียวก็พอ จากไต้หวัน เจ้าเดียวก็พอนะครับอันนี้จะเห็นว่าอันนี้ประเด็นที่ว่าสหรัฐจะขายเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า กับไทยเนี่ย จึงเป็น นิมิตหมายใหม่ของการที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์ พันธมิตรของไทยกับสหรัฐเนี่ย แนบแน่นขึ้นปีหน้าผมจะไม่แปลกใจเลยนะครับคุณสิริวัลว่าการฝึก Copper Gold เนี่ยจะมีความยิ่งใหญ่เหมือนเดิมยิ่งใหญ่เหมือนเดิมก็คือว่าจะมีจำนวน ทหารของสหรัฐของไทยแล้วก็ของประเทศที่เป็นสมาชิกและถูกเชิญเข้ามาในร่วม เป็นหมื่นขึ้นไปแน่นอนเลยและประเด็นที่สองเนี่ยมันก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็ยุทโธปกรณ์ทันสมัยเนี่ยมาโชว์ให้กับนักข่าวไทยนะครับผมจำได้เป็นนักข่าวเนี่ยเวลามี Copper Gold เนี่ยสิ่งหนึ่งทุกคนต้องถามว่าหนึ่งมีเครื่องบินใหม่ๆมาโชว์ไหมจะได้ถ่ายรูปลงหนังสือพิมพ์สอง มีคนไทยไหมนะครับ จำได้ไหมครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่สวแทมมี่เข้ามาร่วมเป็นข่าวใหญ่โตโมโหระทึกเลยนะครับในสื่อไทยอันนี้คือพลวัตของความสัมพันธ์ ไทยสหรัฐแต่ความสัมพันธ์ ของไทยเนี่ย มันต้องไปทั่วโลกมันไม่ใช่แต่เฉพาะอภิมหาอำนาจตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยวางตัวในลักษณะที่ว่าเราไม่มีศัตรูเราเข้าหาทุกคนเราร่วมมือกับทุกคนได้นี่เป็นประเด็นที่สำคัญนี่คืออาวุธลับของเรานะครับและอีกหน่อยเนี่ยประเทศไทยใครถือพาสปอร์ตประเทศไทยนะครับจะเข้าได้ทุกโลก ทุกประเทศสิงคโปร์นะครับโดยปกติแล้วจะเข้าได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองประเทศแล้วก็ ทุกคนเนี่ยยินดีเพราะว่าสิงคโปร์มีเงินทองนะครับต้องการ ต้อนรับ นักท่องเที่ยวแต่หลังจากเกิดสงครามยูเครนแล้วเนี่ยไม่สามารถเดินทางไปประเทศ หลายประเทศนะครับที่ไม่สนับสนุนสงคราม รัสเซียยูเครนแต่สำหรับประเทศไทยนะครับถึงแม้ว่า จะต้องขอวีซ่าเข้าประเทศต่างๆเนี่ยแต่เราสามารถเข้าได้ทุกประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศรัสเซียไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไรทั้งสิ้นเราเข้าได้หมดนะครับนี่คือคุณสมบัติพิเศษของไทยและในอนาคตนะครับในโลกที่แบ่งขั้ว อย่างชัดเจนเนี่ยประเทศที่อยู่ตรงกลาง นะครับประเทศที่ไม่เข้าข้างใดเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์สูงสุดแต่แน่นอนเราจะต้องวางตัวให้ดีเราจะต้องศึกษา ยุทธศาสตร์ข้างหน้าในสิบปีข้างหน้านะครับฉะนั้นผมดีใจที่ว่าสมชเนี่ยมีการพูดถึงวิกฤตน้ำมันนะครับตอนนี้ข่าวดีก็คือว่า ซาอุดีอาระเบีย จะขายปุ๋ยให้ประเทศไทยแล้วนะครับหลังจากปุ๋ยที่มาจากยูเครนได้ถูก ขาดตอนไปเนื่องจากสงครามนะครับฉะนั้นซาอุดีอาระเบียเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ย มันดีมากๆมันช่วยเรื่องเกี่ยวกับ พลังงานแล้วก็รวมทั้งปุ๋ยด้วยแล้วตอนนี้มีเพื่อนเก่าฟิลิปปินส์เนี่ยต้องการซื้อข้าวเพิ่มอีกนะครับ ยิ่งดีใหญ่เลยประเทศไทยตอนนี้เนี่ยต้องการตลาดนะครับเพราะว่าในอดีตนะครับฟิลิปปินส์เนี่ย ติดใจข้าวไทยนะครับคุณสิริวัลครับ
พี่กวีไล่ในมุมที่ฟังแล้วก็ดูเหมือนว่าในระหว่างความท้าทายที่หลายๆประเทศเจอ ประเทศไทยเองก็มีความท้าทายในมิติแบบประเทศไทย แต่เราก็ยังมีโอกาสจากมิตรประเทศ และพี่กวีย้ำมาตลอดว่าการวางตัวไม่ต้องเลือกข้าง แล้วก็สร้างมิติความสัมพันธ์ที่อย่างเหมาะสม พอไล่เรียงมาถึงตรงนี้ค่ะอยากถามพี่กวีต่อว่า แล้วการที่จีนกับสหรัฐที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศมาในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน เราควรจะรู้อะไรหรือจับสังเกตตรงไหนคะ
อ๋อที่สำคัญที่สุด สองประเทศมาเนี่ยเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าความสนใจที่อยากจะ เสริมความสัมพันธ์เนี่ยมีอยู่เสมอฉะนั้นตั้งแต่นี้ต่อไปเนี่ยจะไม่มีใครละทิ้งประเทศไทยได้เลยนะครับสหรัฐนะครับในช่วงที่ผ่านมาบอกได้เลยคุณสิริวัลว่าทำเป็นเมินประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงต้นปีของรัฐบาลไบเดนนะครับตอนนี้เปลี่ยนท่าทีหมดเลยจนกระทั่ง เจ้าหน้าที่การทูตเนี่ยแปลกใจเลยนะครับว่าสหรัฐเนี่ยเพิ่มประเทศเข้าไทยเข้าไปตอนต้นๆคุณสิริวัลคงจำได้ก็มีอย่างประเทศสิงคโปร์ อินโดนีเซีย เวียดนามมาเลเซียที่อยู่ใน list ที่สหรัฐเนี่ยให้ความสนใจตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นศูนย์กลาง ของอาเซียนนะครับ ไปแล้วนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐเนี่ยจำเป็นที่จะต้องร่วมมือกับไทยนะครับเนื่องจากว่าปีหน้าสหรัฐจะเป็นเจ้าภาพ ของ เอเปก ข้อตกลงสิ่งที่พูดจากัน ในขณะนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ในประเทศไทยก็จะมีผลต่อเนื่องปีหน้าในขณะที่สหรัฐเป็นเจ้าภาพนะครับหลายคนเนี่ยไม่ได้มองประเด็นนี้นะครับ สหรัฐอเมริกาจะต้องระมัดระวังมากจะต้องร่วมมือกับไทยนะครับเพื่อที่จะช่วยให้การประชุม เอเปก เนี่ยเป็นไปอย่างดีและมีผลที่ดีเพื่อว่า สหรัฐเองเนี่ยจะไปทำต่อนะครับเพิ่มอะไรที่เห็นว่าตัวเองต้องการนะครับถ้าสหรัฐเนี่ย ไม่ได้ทำตัวแบบนี้เนี่ยปีหน้า สหรัฐก็จะถูกสมาชิกประเทศอื่นอย่างรัสเซียเนี่ย คว่ำบาตรเช่นกันนะครับอย่างที่เราเจอมาแล้วนะครับเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา มีกลุ่มประเทศอยู่หกประเทศนะครับนำโดยสหรัฐเนี่ยคว่ำบาตร การประชุมรัฐมนตรีพาณิชย์นะครับการค้าของ เอเปก ช่วงที่ รัฐมนตรี พาณิชย์การค้าของรัสเซียขึ้นพูดเวทีนะครับอันนี้คือการเมืองที่เราเห็นแต่ลึกๆแล้วนะครับคุณสิริวัลความร่วมมือผลประโยชน์แห่งชาติและผลประโยชน์ระหว่างประเทศและของกลุ่มเนี่ยเป็นสิ่งที่ ลบล้างกันไม่ได้ถึงแม้จะไม่เป็นข่าวฉะนั้นเวลาเราวิเคราะห์เนี่ยเราจะต้องดูให้ลึกนะครับบางทีข่าวที่ออกมาเนี่ยผิวเผินมันเป็นแค่ สิ่งที่แสดงให้เห็นออกมาว่า สิ่งใดที่จำเป็นต้องพูดนะครับแต่ความตั้งใจจริงๆที่มีอยู่ในขณะนี้เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราในฐานะ ผู้สื่อข่าวนักข่าวเราก็จำเป็นที่จะต้องหาข้อมูลเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแบบบูรณาการครับ
คำว่าบูรณาการคือมองให้ครบมองให้รอบโอกาสจะวิเคราะห์แล้วความชัดเจนในการส่งสารต่อก็จะแม่นยำมากขึ้นแล้วก็จะไม่ทำให้เกิดการเอียงข้าง นั่นเป็นสิ่งที่เป็นหน้าที่ของสื่อส่วนหนึ่งถามพี่กวีต่อเลยค่ะในช่วงเวลาก่อนจะพักฟังโฆษณาสองนาที พี่กวีประเมินอย่างไรที่เมื่อช่วงหนึ่งพี่กวีพูดชัดเจนว่าสหรัฐเองเคยมีท่าทีที่ไม่ได้จัดอันดับไทยใกล้ชิดสักเท่าไหร่นักในขณะที่จีนเองก็ถือเป็นมิตรประเทศสั่งซื้อสินค้าจากประเทศไทยก็ไม่น้อยความสัมพันธ์ไทยจีนก็ดูจะเหนียวแน่นเมื่อสักครู่พี่กวีบอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา สี่สิบเจ็ด ปี ในการเป็นมิตรประเทศกันแล้วก็ยุทธศาสตร์ เจ็ด ปีไทยจีน มีอะไรอยากพูดในมุมนี้ของวันที่ผ่านมาพร้อมกับล่าสุดก็เพิ่งจะผ่านวันชาติสหรัฐด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยของของความสัมพันธ์ไทยจีนเนี่ยคือมีความต่อเนื่องสม่ำเสมอไม่ขึ้นขึ้นลงลงเหมือน roller coaster แบบสหรัฐอเมริกานะครับสหรัฐอเมริกาจะเห็นว่าทุกๆสี่ปีเนี่ย ประเทศทั่วโลกเนี่ยจะปวดหัวเพราะว่าจะต้องมาคลำทางว่าเออประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ยจะมีนโยบายอย่างไรเพราะว่าประธานาธิบดีคนใหม่ผู้นำใหม่ของสหรัฐเนี่ยจะมีการ เรียกว่าเปลี่ยนแปลง นโยบายบางเรื่อง ยกตัวอย่างอย่างชัดเจนทรัมป์เข้ามาปุ๊บ ถอนตัวเองออกจาก ข้อตกลงนะครับภาวะโลกร้อนทันทีถอนตัวออกจากข้อตกลงการค้าเสรี ที พี พี ทันทีนะครับแต่จีนเนี่ยไม่มีนโยบายแบบนี้เนื่องจากว่าจีนเนี่ยมีความต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นนโยบายที่เราเนี่ยคาดการได้แล้วก็ไว้วางใจได้ว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงมีแต่เสริมให้มันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นของสหรัฐเนี่ย เอ่อ เป็นประเทศที่ ไม่ใช่แต่เฉพาะประเทศไทยนะครับทุกประเทศที่มีความสัมพันธ์กับสหรัฐเนี่ยจะต้อง พิจารณาแล้วก็วางยุทธศาสตร์ที่จะ พัวพันปฏิสัมพันธ์เนี่ยกับสหรัฐอยู่ทุกวี่ทุกวันเพราะว่าโอกาสที่จะเปลี่ยนอย่างฉับพลันเกิดขึ้นได้ยกตัวอย่างอัฟกานิสถานยกตัวอย่างสงครามยูเครนนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีครับ
เราพักแป๊บค่ะคุณผู้ฟังชาวฟ้าสายบายสิริวัลเดี๋ยวจะกลับมาฟังมุมมองจากพี่กวีผู้สื่อข่าวอาวุโสของเราต่อซึ่งตอนนี้อยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะพักแป๊บเดียว